สวัสดีนะคะทุกคน วันนี้ Maewhan ได้แตงมานะคะทุกคน เดี๋ยว Maewhan จะตำแตง นะคะทุกคน Maewhan ได้ปลาทูมาเข่งหนึ่งด้วย เดี๋ยว Maewhan จะตำแตงนะคะ วันนี้นี่ จะตำแตงกินกับทอดปลาทูตัวใหญ่นะคะ วันนี้จ้าทุกคนจ้า แล้วคอยมากินด้วยกันนะคะ ทุกคนรอ Maewhan หน่อยเด้อใครหิวข้าวก็รอกินพร้อม Maewhan นะคะทุกคน มาจ้าทุกคนมาตำด้วยกันเด้อ สวัสดีนะคะทุกคน วันนี้ Maewhan ก็ จะทอดปลาทูนะคะ Maewhan ได้อะไรกินมาดูกันนะคะ วันนี้ Maewhan มีตำแตงกับปลาทูนะคะทุกคน Thank you หลายเด้อค่ะเด้อทุกคนจ้า นะคะ เดือดแล้วนะคะทุกคน Maewhan ก็จะใส่ปลาทูลงไปเลย เราต้องทำแบบนี้ก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวมันจะติดกระทะนะคะ นี่ปลาทูตัวใหญ่นะคะทุกคน ทูตัวใหญ่นะคะ ทำอย่างนี้มันจะได้ไม่ติดนะคะทุกคน เราก็ ให้มันนี่ก่อนนะคะทุกคน เขย่าก่อนนะคะ ทอดไปเลย กับข้าวที่อร่อยที่สุดนะคะ หาง่ายที่สุดนะคะทุกคนนี่เหลืองแล้วทุกคนจะ นี่ได้เรื่องเลยนะคะ ได้อะไรมาดูกันนี่น่าอร่อยไหมล่ะคะทุกคน นี่เราเขย่าก่อนนะ เดี๋ยวมันจะติดกระทะนะคะทุกคนนี่เริ่มติดแล้ว อันนี้ Maewhan ใช้กระทะไฟฟ้านะคะทุกคน นะคะนะคะ โอ้ เริ่มน่ากินแล้วทุกคนจ้ะนี่เห็นไหมเหลืองแล้วทุกคน เหลืองแล้วจ้า เหลืองแล้วจ้า หาจานมาใส่ก่อนนะคะ ได้เรื่องแล้วทุกคนจ๋าปิดไฟดีกว่า นี่เห็นไหม เราเอาให้มันขึ้นสะเด็ดน้ำมันก่อนนะคะทุกคน นี่เหลืองแล้วนะคะทุกคน เอาค้างนี้ขึ้นดีกว่า เหลืองแล้วนะคะทุกคนจ้าเหลืองแล้วเหลืองแล้วนี่ เอาใส่จานไปเลย เดี๋ยวเราจะไปตำแตงนะคะทุกคน นี่นี่นี่กินกับตำแตงนะคะทุกคนนี่ได้เรื่องเลยไหมล่ะ สวัสดีนะคะ ทุกคนจ้ะ วันนี้ Maewhan ได้แตงนะคะ ทุกคนแม่จะ Maewhan จะตำแตงนะคะ ตำแตงกับทอดปลาทูนะคะ ทุกคน นี่ Maewhan จะสับแบบนี้เลย นะคะทุกคน นี่นะคะ สับแตงก่อนนะคะ เดี๋ยว Maewhan จะตำแตงนะคะทุกคน แตงอ่อนๆทุกคนก็กรอบ นี่นะคะทุกคน น่ากินไหมล่ะ ได้เรื่องเลยนะคะทุกคน ตำสองลูกพอนะคะวันนี้ แมวมันได้กลิ่นปลาทูเนาะ <laughs> ให้กินแล้วนะคะทุกคน แต่มันก็ ยังไม่อิ่มของมันเนาะ สับไม่ต้องละเอียดมากนะคะ จะได้เคี้ยวหน่อยนะคะทุกคน นี่เห็นไหม เห็นไหม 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 น่ากินไหม น่ากินไหมทุกคน นี่สองลูกนะคะทุกคนจ้ะ นะคะทุกคน ตำแตงกับ ทอดปลาทูนะคะ ทุกคนนี่ Maewhan จะจัดการตำแตง จะจัดการตำแตงนะคะ ทุกคนนี่ จะขึ้นมาทำไม ตัวเจ้าเหมียวนะคะ ทุกคนนี่ นั่งสลอนเลย รอกินนะเนี่ย ให้กินแล้วไม่พอนะคะ ทุกคนนี่เดี๋ยวจะจัดการมันเลย นะคะ Maewhan จะตำแตงนะคะ ทุกคน นี่ใส่ผงนัวเข้าไปแล้ว แล้วก็ใส่น้ำตาลเข้าไปนิดหนึ่งนะคะทุกคน นี่นะคะ ทุกคนกับข้าว Maewhan ก็ประมาณนี้ มาค่ะทุกคนกินด้วยกันนะคะ วันนี้ Maewhan ใส่แตงนะ ตำเองนะคะทุกคน ตำเองกินเองอีกตามเคยนะคะ ทุกคนจะ ใส่ครึ่งลูกนะคะทุกคน แล้วก็ใส่น้ำปลาร้านะผงนัวเราใส่ไปแล้วนะคะทุกคนผงนัวเราใส่เรียบร้อยแล้วนี่ใส่น้ำปลาร้าไปนะคะทัพพีหนึ่งปลาร้านัวนัวได้ทุกคน นะคะ มาค่ะทุกคนน้ำปลายังไม่ใส่นะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเค็มนะคะทุกคน เดี๋ยวถ้าไม่พอดียังไงเราค่อยใส่นะคะ นี่สีสันมันน่ากินแล้วนะ ชิมเลยจ้ะทุกคนนี่สีสันมันได้ละ อืม ได้เรื่องอยู่นะคะทุกคน อืมอร่อยแล้ว ไม่ต้องใส่น้ำปลาเลยนะคะทุกคนเพราะว่าปลาร้าหน่วยเนาะนัวเนาะ นี่นะคะทุกคนเดี๋ยว Maewhan จัดใส่จานไปเลยนี่โอ้ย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  ตักใส่จานเลย นี่นะคะทุกคน อร่อยไหมล่ะคะทุกคนจ้ะ นี่ได้เรื่องเลยนะคะทุกคน จัดผักใส่จานไปเลยนะคะทุกคนจ้ะ ผัก Maewhan เยอะมาก ผัก Maewhan เยอะมากนะคะทุกคน นี่ นี่ น่ากินน่าฟัดน่าเหวี่ยงไหมล่ะทุกคน ผัก Maewhan เยอะจ้า วันนี้อ่อนๆทุกคนเนี่ย ผักอ่อนๆนะคะ มีมะเขือด้วย มีมะเขือด้วยนะคะทุกคน มะเขืออ่อนนะคะ thank you หลายนะคะทุกคนจ้า thank you เด้อจ้าเด้อมันร้องทำไมนี่แมวเนี่ยนะคะทุกคน อลังการงานสร้างนะคะทุกคนนี่ Maewhan กิน นะคะ อร่อยอร่อย ตำแตงนะคะทุกคน นี่นะคะ กินได้อะไรได้นะคะทุกคนจ้ะ นี่ ตักเลยเด้อ อืม ปลาทูตัวใหญ่นะคะ อืม เยี่ยมค่ะทุกคน เยี่ยมเยี่ยม เยี่ยมมากเยี่ยมมาก thank you หลายนะคะเนี่ย อันนี้ บักขั้นจองแล้วพี่น้อง ตำแตง ปลาทูทอดสองตัว แล้วก็หุงข้าวเจ้าร้อนๆแล้วพี่น้องนะ หุงข้าวร้อนๆเลยนะคะทุกคน มาจากทุกคนกินข้าวด้วยกันนะคะ